ครับ สวัสดีครับผม พบกับจองแมงแปะRiders นะครับผม คลิปนี้ ลอง test กล้องใหม่ อ่าได้กล้องมาใหม่สำหรับผมนะแต่ว่ารุ่นกล้องอ่ะมันเก่าแล้วล่ะมันเป็นกล้อง อ่าพอดีซื้อต่อมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง จะลอง test มุมกล้องไม่รู้ได้ไหมมุมกล้อง อ่า แล้วก็ test ไมค์แต่ว่านี่กำลังพูดกับไมค์ในตัวกล้องนะยังไงก็ยังไงเสียงลมก็น่าจะหนีไม่พ้นนะ คือผมมีปัญหาที่ผมหากล้องใหม่อยู่เรื่อยๆเพราะกล้องใหม่ตัวนี้เพิ่มอีก มีปัญหากับไอเสียงลมนี่แหละผมแก้เสียงมันไม่ตกเลยอ่ะ คือกล้องโซนี่อ่ะเซ็นเซอร์ไมค์มันมันเร็วมากอ่ะมันมันตอบสนองแบบ นี่ก็โซนี่อีกแหละเพราะผมเป็นเอ่อผมรักโซนี่ Action Cam โซนี่มันมันภาพมันคม วันนี้ได้มาเป็นตัว ชื่อรุ่นว่า เอ เอส สองร้อยนะโดยรุ่นมันเก่าแล้วแหละรุ่นเก่าแล้วแหละแต่ดีขอซื้อต่อจากเพื่อนมา น้องมันขายไม่แพง คือมีปัญหาเรื่องลมอ่ะแล้วผมจะตัวนี้พอดี เอ่อกันน้ำโดยที่ไม่ต้องใส่เคส นะอ่ะได้ลองฝนด้วยฝนกำลังลงเลย อ่าเป็น body กันน้ำได้โดยที่ไม่ต้องใส่เคส แต่ปัญหาก็มันก็อยู่ที่ตัวไมค์อีกแหละ คือ ตัวนี้ไมค์แยกยังเสียบไม่ได้อีกเพราะว่ามันติดไอ ติดช่องช่องไอช่อง tripod อ่ะช่อง ช่องที่ไว้สำหรับขาตั้งอ่ะมันปิดอยู่อีกโอ้ยังแก้เรื่องไมค์ได้อีกไม่ได้อีก แต่ก็ลองว่าลองว่าตัวนี้มันแก้เรื่องเสียงลมเสียงรบกวนไประดับหนึ่งได้ไหมนะ ฝนกำลังตกโอเคไม่เป็นไรลองกล้องด้วย อ่าตัวนี้ก็กันน้ำได้สิบเมตรนะ อ่ากันน้ำเค็มได้สิบเมตรแล้วก็กันฝนกันน้ำได้อยู่แล้ว เอ่อชื่อรุ่นกล้องมัน เอ เอส สองร้อยนานมากแล้วกล้องตัวนี้น่าจะ น่าจะมีอย่างน้อยแปดปีขึ้นอ่ะเจ็ดแปดปีขึ้น น้องมันขายถูกมาก็ไม่เป็นไร อ่าตัวกล้องมันแค่พันแปดสิบนะ ตัวกล้องความละเอียดได้แค่พันแปดสิบแล้วก็ เอ่อพันพันพันแปดสิบหกสิบ พี เอส หรือหกสิบเฟรม ก็ถืออยู่ว่าในระดับ สอง เค สอง เค สอง เค หรือ สาม เค ได้เพราะว่าเราตัดเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ อ่าอาจจะยังไม่ถึง โฟร์ เค แต่ก็ ถือว่าเชื่อเลนส์ไซส์ได้ตอนนี้เลนส์มันเป็นเลนส์ไซส์ อย่างน้อยไซส์มันก็ได้ อย่างน้อยไซส์มันก็ได้ความคมที่ดี ก็บีบไปเลย ZEISS มันได้คมมันได้ความคมอยู่แล้วชื่อ ZEISS เลนส์ ZEISS Seestar เนี่ยมัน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 ได้ความคมอยู่แล้วล่ะ เชื่อได้เรื่องความคม อ่า ยังไงไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ ฝนตกแล้วอ่า ฝนตกฝนตก เม็ดใหญ่เลยยังไงดีวะเนี่ย มือถือก็ด้วยเดี๋ยวขอเก็บมือถือก่อน เดี๋ยวขอเก็บมือถือก่อน เดี๋ยวฝนตก ขอเก็บมือถือแป๊บแล้วก็ กระเป๋า โอเคไปได้ ยังไงถ้าเสียงลมเข้าก็ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เสียงลมมันน่าจะเข้าอยู่แล้วแหละ เพราะยังไงคลิปผมก็เสียงลมมันหนีไม่ค่อยพ้นอยู่แล้ว มาทุกทีมา เดี๋ยวปิดถนนอีกอ๋อ อืม จริงเลย ก็อยากรู้ว่าเสียงลมมันจะเบาลงไหมหรือว่ามันตัวนี้มันมีก็เรียกว่าป้องกันเสียงรบกวนแต่ผมว่ายังไงก็หนีเสียงลมไม่พ้นหรอก ก็ต้องทำใจ เดี๋ยวหาวิธี adapt หรือลองไป search หาเคสมันที่มันใส่ไมค์ได้ แต่ไมค์แยกผมก็มันเสียงเข้านะ กล้องโซนี่มัน มันดีอ่ะมันดีเรื่องไมโครโฟนจริงๆแต่ว่าเราต้องหาวิธีแก้เพราะเรา แก้ได้ระดับหนึ่ง ไอ้ผมไปน้อย ตกแล้ว คือกล้องตัวนี้ถ้าไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ย ไปขี่ในเมืองมันมีลูปด้วยนะ มันวนลูปได้ด้วย ขออีกสิบนาทีดิ จะถึงบ้านขอนะขอสิบนาทีนะค่อยตกหนักนะ แต่ถ้าไมค์มันไม่เซนซิทีฟไม่ดีมากไม่เสียงลมพอระดับ มีเสียงลมระดับหนึ่งก็ก็ไม่ต้องใส่ไมค์แยกก็ได้นะ แต่ผมว่ายังไงก็เสียงลมหนีไม่พ้นหรอกโอ้เสียงเลย แต่เพิ่งตกหนักนะ อ่ะหนีฝนนะทุกคน อย่าเพิ่งลง อ๋อโอ้โอ้โอ้ โอ้ยตกแล้ว อยากได้ มาตกตอนเลิกงานพอดีเลยนะ นี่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  เอาไปครับ โหถ้าทางในซอยน่าจะตกหนักนะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็แค่ลองกล้องใหม่ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังขนาดไหนนะ น่าจะเสียงดังอยู่แต่ลมเข้าฝนตกด้วย อ่าก็ลองกล้องไปในตัวลอง ลองน้ำด้วย ลองเสียงลมด้วย ตอนนี้พูดจากในหมวกโดยที่ไม่ได้ต่อไมค์แยกนะ ก็แน่นอนมีเสียงลมไปปนแน่นอน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมแค่มาเทสกล้องใหม่ หลังจากนี้ก็น่าจะใช้กล้องตัวนี้เป็นหลักด้วย ตัวเก่าก็เก็บไว้แหละ ตัวเก่าก็นะตัวเก่าก็พันแปดสิบนะ เพียงแต่ว่า ไอ้อีกตัวหนึ่งอีกตัวก่อนหน้านี้เป็นกล้อง โฟร์ เค อันนั้นถ่าย โฟร์ เค ได้ แต่ตัวนั้นแพง ไม่ค่อยอยากเอามาใช้บ่อย ไม่อยากให้มันโดนน้ำบ่อย โอเคก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ